นะครับ ปีนี้ ทางคณะผู้นำหมู่บ้าน ทางชาวบ้านเรา นะครับก็เห็นดีพร้อมด้วยที่จะร่วมด้วยช่วยกันจัดงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนประจำปี 2566 ครับในการจัดงานนั้นใช่ขอเรียนถึงความเป็นมา ให้ทราบพอสังเกตว่า นับตั้งแต่มีการรวบรวม นะครับองค์ประกอบสถูปครบถ้วน ก็ได้มีการจัดงาน ครับขอต้อนรับคุณต่ายอรทัยดาบคำและคณะเชอรี่นะครับปิยพร สายสิงห์นะครับเข้าสู่บริเวณงานครับ นะครับและก็บริเวณ สี่แยกตลาดนาดูนนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนเข้าสู่ลานบุญแห่งนี้ นะครับ สำหรับท่านที่อาจจะถ่ายภาพ ขออภัยครับ ขอพื้นที่เวทีด้านหน้านี้นะครับเชิญนางรำ เรือรำบวงสรวงพระบรมธาตุนาดูนลืมไปขออภัยครับ ครับเชิญนางรำด้านหน้าครับ
น้องคะขออนุญาตไม่ใส่ขอโทษนะคะถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวได้ยัง
ครับขอพื้นที่ด้านหน้าด้วย จัดบริเวณนี้ให้ด้วยครับ
พี่ประกรณ์มา เจอแล้ว
ครับเชิญ
ดึงออกให้เลยได้ไหมล่ะ
ครับ
เรียบร้อยไหมคะขออนุญาตศิลปิน เดี๋ยวรูปนึงขออนุญาตนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเต จันตริกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ โภนโต เทวะสังฆาโย ข้าแต่เทพยดาเจ้าทั้งหลายอันศักดิ์สิทธิ์ สถิตอยู่เครือญาติลัดดาวัลย์ อันทรงทิพยกันทิพยเนตร ขอกลิ่นธูปและควันเทียนเสียงสังข์ มโหรีประกาศก้องบูชา ได้โปรดเกศเมตตาช่วยบอกหมู่เทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในชั้นต่างๆ ตามลำดับกัน วันนี้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย คณะกรรมการมูลนิธิ คณะกรรมการบริหารกองทุนพระบรมธาตุนาดูน คณะกรรมการในฝ่ายต่างๆ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องพุทธศาสนิกชน ผู้มาร่วมงานสมโภชองค์พระบรมธาตุประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้ ขอบวงสรวงบูชาเทพยดาเจ้า ที่รายรอบอยู่ ณ องค์พระบรมธาตุ ขอบวงสรวงองค์พระบรมธาตุ เพื่อขอพรให้คณะกรรมการมูลนิธิ คณะกรรมการบริหารกองทุน คณะกรรมการฝ่ายต่างๆ พี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่มาร่วมแสวงบุญในงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูน ขออัญเชิญท่านให้ลงมาช่วยอำนวยพรชัย ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เจริญยิ่งวัฒนา ด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติ อย่าได้ฝืดเคืองข้องขัด ทรัพย์สมบัติจงมากมี อันตรายอย่าได้ย่ำยี โรคภัยไม่มีมาบีฑา จงสมความมุ่งมาดปรารถนา ให้สูงยิ่งด้วยปัญญา ทำสิ่งใดนั้นหนาจงได้ผล เป็นมงคลให้ศักดิ์สิทธิ์ ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ให้สำเร็จทุกประการเทอญ Vanditvā ācariyapādaṃ me sakkāreyya, sampintayayaṃ sabbadosaṃ vinassanti. Sirīdevayā viyodayāyaṃ mahesuraṃ paṭhavassaṃ visuddhadevesa bodhipayaṃ saṅghe mantu pasiddhi. โอม พระภูมิ พระธรณี กรุงปารีกังเปยยา ปริวารายะ เอหิ สัตถายะ อาคัจฉันตุ ปริภุญชันตุ Supabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ devatānaṃ paribhuñjantu. โอม นะโม พุทธรัตนัง สรณัง คัจฉามิ โอม นะโม ธัมมรัตนัง สรณัง คัจฉามิ โอม นะโม สังฆรัตนัง สรณัง คัจฉามิ Purimasmiṃ disābhāge cattāro devā mahādevā cando ca suriyo ca indo ca brāhmaṇo ca seyyathīdaṃ Tīto ca surakkho ca devaseṭṭho ca devapuñcako ca ete cattāro devā mahādevā buddhapassana dhammapassana saṅghapassana buddhagaravatā ehi samāgantvā āgacchantu paribhuñjantu.
ข้าพระพุทธเจ้า จักน้อมประนม ขอบรมโรกาส สนองพระราชโองการบวงสรวงบูชา บุรพกษัตราธิราชเจ้า เหล่าทวยเทพเทวดา อันรักษาแผ่นดิน สดับยินยังสถานทิพย์พิมานยังสถิต สันพานทิศทั่วเทอญ ขอบังคมบรมบาท พระชินราชพุทธวงศ์ พระอรหันตสงฆ์สาวก พระไตรปิฎกธรรมคัมภีร์ พระชินสีห์สัพพัญญู พระบรมครูบริสุทธิ์ในหมู่มนุษย์และเทวดา ข้าพระพุทธเจ้าจะขอวันทา บรรดาปัจเจกพุทธเจ้า และเหล่ามหาเทพสันนิบาต พระสยมภูวนาถนาถา พระมหาอุมาเทวี พระจักรีลักษมีมหาศาล พรหมานมเหสักสวามี พระสุรสวดีชายา พระอินทาธิปเนศ ทั้งพระเกศและพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ พระพงษ์ พระไพร พระพาย พระพิฆนายเทเวศ พระพิฆเนศเทวา พระแม่คงคาเทวี พระแม่ธรณีทรงคุณ พระพิรุณและพระอัคนี นางมณีเมขลา พระมหาสมุทรครุฑายักขากุมภัณฑ์ คนธรรพ์นาคินมุนินทร์นักสิทธิ์วิทยาธร ขจรจำรัสรัศมีรุ่งเรือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมืองมหานาม พระสยามเทวาธิราชฤทธิไกร เทพไทยในแสนโกฏิจักรวาล จงเล็งญาณทิพโสตจักษุธาตุ เสด็จโดยอากาศวิถี มาสู่แท่นพิธีมงคล ยังสากลมนุษยโลก รับบริโภคเครื่องสังเวยวันทา เป็นเทวตาพลีเทอญ